สุดแนวนะครับ ของเล่นวัยรุ่นนะซ้ายมา มายังอ่ะ <laughs> อยากจัดอย่าแลกแค่มองนะครับ ต้องมาจัดด่วนเลยนะครับ ฮิตกันที่สุดในกลุ่มวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นตู้ซิ่งนะครับ กับนี่ครับท้ายซิ่งลายใหม่ ลายเว้ากลางนี่แบบนี้เลยครับแพนกล้องไปดูเลยลายเว้ากลางแบบนี้ สุดแนวนะครับ ของเล่นวัยรุ่นนะ นี่ สนใจต้องจัดนะครับ สนใจอย่าได้แค่มองต้องจัดนะครับ ผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับ เดี๋ยวดูมาดูไฟซิ่งกันไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวสีนะครับ ไฟสองสีแสงจัดให้หน่อยดิเอาหนึ่งสองสามซ้ายมา มายังอ่ะ <laughs> ขวามา มายัง มาแล้วนะพามาตามครับ มายัง มาแล้วนะ โอเค สุดจัดครับ อยากจัดอย่าแลกแค่มองนะครับ ต้องมาจัดด่วนเลยนะครับ จัดให้ร้านสิริรุ่งเจริญการช่างการันตีคุณภาพนะครับผมบาย อยากได้ท้ายซิ่งสวยๆนะครับ แบบนี้นะ ทรงเว้าแบบนี้ แต่ก็เน้นใช้งานนะครับ ไม่ท้ายซิ่งไม่จำเป็นต้องหัวซิ่งก็ได้นะครับผมนี่ เน้นใช้งานลูกค้าเน้นใช้งานจัดเลย เป็นหัวทรงนิยมธรรมดานะครับผม เน้นใช้งานนะครับ แต่ว่า เน้นสวยหน่อย เอาท้ายซิ่ง ทรงหล่อๆ เท่ๆ แจ่มๆ เลยครับ
มองด้านหน้าก็ตู้ทึบทั่วไปครับ ปกติธรรมดาเลย ทรงนิยมครับ แต่พอเดินมาท้ายปุ๊บ โอ้โห สะดุดตาเลยครับ ทรงซิ่งนะครับ เป็นท้ายซิ่งนะครับ ผมทรงเว้า หล่อๆเลย รถคันหลังตามตูดมาสะดุดตาแน่นอนครับผม จอดเทียบกับพวกต้องถามแน่นอนครับว่าไปทำร้านไหนมานะครับ จะมาจัดตามแน่นอนดูจากทรงแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมร้านสิริรุ่งเจริญการช่างนะครับ